ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน สมาบัติ อภิญญาและญาณวิเศษ เหนือพระเหนือคนสำเร็จสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไป ข้าพเจ้าขอให้ท่านจงมาประสิทธิ <coughs> ช่วยกำจัดทุกข์กำจัดโศกกำจัดโรคกำจัดภัยกำจัดเคราะห์เสนียดอุปสรรคปัญหาจันไรศัตรูหมู่มารร้ายวิบากกรรมชั่วร้าย ให้พ้นจากตัวข้าพเจ้าหมดจากตัวข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ ตลอดกาลตลอดไปนะมะพะทานะโมพุทธายะเตโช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  เตโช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 กสิณังข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระขอให้ท่านมากล่าวข้าพเจ้ากล่าวธนาพระอรหันตสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันมาบันดาลประทานพรลาภยศสุขสรรเสริญมาบันดาลประทานพรข้าพเจ้า ให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกากล่าวธนา ขอพระอริยบุคคลทั้งสี่จำพวกแปดบุคคล พระมหาเถระพระเถระพระอนุเถระ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรฤาษีดาบสนักพรตนักบวชนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งไม่ใช่หญิงไม่ชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งในประเทศและทั่วโลกขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความปรารถนา ได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปนะมะพะทานะโมพุทธยะเตโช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  เตโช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 กสิณังอาอาอีอีอูอูปูปูผู้ภูเอโอเอข้าพเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญข้าพเจ้าขออัญเชิญข้าพเจ้าขออัญเชิญ เจ้าขออัญเชิญ ให้ท่านโยมมาประสิทธิมาสัทธิประสิทธิบุญญาบารมีเพิ่มบุญญาบารมีเร่งบุญญาบารมีมอบบุญญาบารมีให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาให้บุญบารมีบังเกิดขึ้นบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ให้บุญบารมีบังเกิดขึ้นบังเกิดมีให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้ง10 ทัศ 20 ทัศ 30 ทัศเมื่อบุญบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์สมบูรณ์ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาจะตั้งจิตปรารถนาอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทุกชนิดทุกประเภท ทั้งในประเทศและทั่วโลกขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไป นะมะพะทานะโมพุทธยะเตโชเตโชเตโช เตโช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 กสิณังอาอาอีอีอูอูโปโปพุภูเอโอข้าพเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้ท่านจงมาประสิทธิขอให้ท่านจงมาประสิทธิ ให้การงาน ให้พวกเราทำงานใดก็ตามทั้งในประเทศและทั่วโลกให้พลันสำเร็จเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ทั้งใน ประเทศและทั่วโลกขอให้ได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของได้สมบัติพัฒฐานทรัพย์ศฤงคารทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์โลกิยทรัพย์และโลกุตตรทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์โชคลาภอำนาจวาสนาบารมีขอให้ท่านจงมาประสิทธิให้รีบบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยประสงค์และอุบาสกอุบาสิกา ให้สำเร็จแบบฉับพลันนบดลฉับพลันนบดลเหนือพระเหนือคนสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปนะมะพะทานะโมยะเตโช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  เตโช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 กสิณังอาอาอีอีโอโอปโปภุภู เอโอเออาอาอีอีโอโอปโปภุภูเอโอเออาอาอีอีโอโอปโปภุภูเอโอเออาอาอีอีโอโอปโปภุภูเอโอข้าพเจ้าขออัญเชิญ เจียง กระดาษ เดี๋ยวนี้มัน ทำธุรกิจใดๆมีวัตถุประสงค์สิ่งใดๆทุกชนิดทุกประเภททั้งในประเทศและทั่วโลกจะประกอบด้วยตนเองก็ตามหรือได้รับมอบฉันทะก็ตาม หรือมอบฉันทะผู้หนึ่งผู้ใดไปทำหน้าที่แทนก็ตามขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จสมความปรารถนาได้ดังอธิษฐานตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปนะมะพัทธานะโมพุทธายะ อ้าวให้สัจจะบารมีรองรับที่ผู้มีบุญบารมีทั้งสามภพสามภูมิเทพเทวาทั้งหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาล ดวงพระวิญญาณทุกดวงพระวิญญาณได้มาประสิทธิประสาทพรให้สมความปรารถนาตั้งใจ ให้สัจจะบารมีและอธิษฐานบารมีรับณกาลบัดนี้กล่าวตามอิมัง สัจจะวาจัง อธิษฐามิ อิมัง สัจจะวาจัง อธิษฐามิ อิมังสัจจะวาจัง อธิษฐามิ เอาเร่งบุญบารมีพร้อมกันเตโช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 กฐินนังเตโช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 กฐินนังเตโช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 กฐินนังเตโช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 กฐินนังเตโชเตโช เตโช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 กฐินนังเตโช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 กฐินนังเตโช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 กฐินนังอาอาอีอีอูอูปุโปภุโพเอโอเองอะอาอาอีอีอูอูปุโปภุโพเอโอเองอาอาอีอีอูอูปุโปภุโพเอโอเองอะ โอมจิตติจิตตังจิตของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีสุทิตาสมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี พร้อมด้วยพลเอกหญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาพร้อมด้วยพระบรมสารวงศ์ทุกพระองค์ มาพันธนังกปโสโพรัตนาพรเบสันกิติปโทวัดแก้วฟ้าเลขที่45หมู่5ตำบลบางขนุน อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเอหิจิตตังปิยังมะมะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิสัมปติชายะสัมปติชาหิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะมะพะทานโมยเตโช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  เตโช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 กตินังอาอาเอเอโอโอ อาตมาภาพพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาขอน้อมถวายพระพรชัยให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เป็นมิ่งขวัญและเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ให้สำเร็จแบบฉับพลันนมดลฉับพลันนมดลเหนือพระเหนือคนตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไป และขอให้พระองค์ทรงมีทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญและเป็นร่มโพธิ์และร่มไทรให้แก่พวกเราตลอดกาลตลอดไปเช่นเดียวกันนะมะพะทานโมปุยะอาต่อแต่นี้ไปตั้งใจขอพรหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อยิ้มอยู่ด้านในอุโบสถในอุโบสถหลังใหม่นี้ชื่อว่าหลวงพ่อยิ้ม หลวงพ่อยิ้มซึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทรงเททองหล่อเป็น พระประธานประจำอุโบสถเมื่อวันที่10 เมษายน 2533 นะแล้วในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านพระราชทานพระธรรมรงค์คือแหวน และน้องคำมาใส่ตรงหล่อเป็นพระเกศ นะแล้ววันที่ 14 ตุลา โยมมีนัดนะเดี๋ยวมาเททองหล่อพระ ประจำพระชนมวารของพระองค์ประดิษฐ์ไว้หน้าอุโบสถ แล้วก็ หล่อรูปหลวงพ่อกบหลวงพ่อโอภาสีไว้เพื่อให้โยมมาจะได้มากราบไหว้ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้แหละตรงที่นั่ง นะพร้อมด้วยพระประธานพระอะไรหลายองค์ เพราะฉะนั้นตั้งใจต่อจากนี้ไป ตั้งใจขอพรนะ ตั้งใจ นะชาลีติ มะชาลีติ พะชาลีติ ทะชาลีติ พุทโธโชคดี หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ มีพุทธานุภาพมาก บันดาลประทานพร ลาภยศสุขสรรเสริญ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า แบบปาฏิหาริย์ ทุกวันทุกเวลา สารีปุตโต มหาโมคคัลลายันติ เร่งบารมีครั้งเตโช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 กฐินนังเตโชเตโช เตโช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 กฐินนังอาอาอีอีโอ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  ตอนนี้ไปตั้งใจ ตัดวิบากกรรมนะ กรรมที่เราทำไม่ดีไว้อกุศลกรรมใดๆก็ตามบาปกรรมเคราะห์กรรม วิบากกรรมตัวร้ายๆทั้งหมดทั้งปวงที่เราได้เคยก่อกรรมทำเข็นไว้ใน อดีตชาติมาหลายภพหลายชาติวันนี้ขอตัดให้สิ้นซาก ท่านที่เกิดวันอังคารกับวันเสาร์เพ่งให้เสานั้นน่ะล้มดิ เพ่งให้เสานั้นล้มเลยนะ ไม่เหลือเสาโดเด จะต้องให้ใครไปช่วยหรือเปล่า นะจะต้องให้คนผู้มี บารมีเอาไม้ไปนั้นหน่อยก็ดี คุณจุกไม่อยู่เหรอ นายอยู่ก็เอาไม้ไปนั้นหน่อยสิมันมีเสาท่านที่เกิดวันเสาร์ วันอังคารเดี๋ยวน้อยใจ ถังอื่นเขาหมดแต่ถังเราทำไมมีเสาโดเดอยู่ เอาเสาหน่อยเดี๋ยวจะตัดวิบากกรรม ทำใจสบายนะวางอารมณ์ให้สบายสบาย ล้มยัง ล้มแล้วออกกัน ได้เจ้าจุกไงพี่ เช็ด เดี๋ยวตัดวิบากกรรมนะ ตัดวิบากกรรม อ้าวตั้งใจนะ10 นิ้วของข้าพระพุทธเจ้า10 นิ้วของข้าพระพุทธเจ้า10 นิ้วของข้าพระพุทธเจ้า กราบขอขมากรรม กราบขอขมากรรม กราบขอขมากรรมกราบขออโหสิกรรม กราบขออโหสิกรรม กราบขออโหสิกรรม กราบขออภัยทาน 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 ต่อองค์พระพุทธเจ้า ต่อองค์พระธรรมเจ้า ต่อองค์พระสังฆเจ้า พระอริยบุคคลทั้งหลาย พระมหาเถระ พระเถระ พระอนุเถระ พระภิกษุสงฆ์ องค์สามเณร ฤาษีดาบส นักพรตนักบวช นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ทั้งในประเทศ และทั่วโลก คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณทั้งหลาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ องค์พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้า เจ้าอยู่หัว พระบรมสานุวงศ์ ทุกๆพระองค์ ผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณ ต่อประเทศชาติ ต่อพระพุทธศาสนา ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เทพเทวาทั้งหลาย ทั้งหมื่นโลกธาตุ แสนจักรวาล 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน พระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ดวงพระวิญญาณ ของอดีต บุรพ มหากษัตราธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ ทุกยุคทุกสมัย พระอัครมเหสี พระมเหสี พระราชเทวี พระเทวี พระมหาราชินี พระราชินี ปุโรหิตาจารย์ ทหารหาญ พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระการชัยศรี เจ้าพ่อหอกลอง เจ้าเจตคุป พระสยามเทวาธิราช เจ้าวัดเจ้าวา เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณี เทพเทวาทั้งหลาย ที่รักษา ศาสนสถานแห่งนี้ โอปปาติกะ ทุกชนิดทุกประเภท มนุษย์หญิงชาย ทุกชนิดทุกประเภท สัตว์เดรัจฉานน้อยใหญ่ ทุกชนิดทุกประเภท อสุรกาย ทุกชนิดทุกประเภท เปรต ทุกชนิดทุกประเภท สัตว์นรก ทุกชนิดทุกขุม เจ้าหนี้ชีวิต เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา ดวงวิญญาณ สัมภเวสี เร่ร่อน ทุกชนิดทุกประเภท ทั้งในประเทศ และทั่วโลก ที่ข้าพเจ้า ได้เคยล่วงเกิน ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ด้วยความประมาทพลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ เจตนาหรือไม่ได้เจตนา ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม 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 โปรดอภัยทาน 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 ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด กัมมสโกมหิ กัมมทายโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารโน ยังกัมมัง กริสามิ กัลยาณังวา ปาปักกังวา ตัสสะ ตัสสะ ตัสสะ